เป็นรายการกันดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะครับใครได้ดูกันบ้างกับรายการร้องข้ามกำแพงนะบอกเลยว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สนุกมากๆรวมตัวแบบว่าทั้งนักแสดงนักร้องนะครับชั้นแถวหน้าของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเบิ้ลปทุมราชนะครับหนุ่มนุ๊กธนดล
จริง อืม
วินเมธวินนะครับแล้วก็น้องเอลลี่นะครับอชิรยาแล้วก็ยังมีนะครับตัวช่วยนะครับที่มาแบบว่า บอกว่าพร้อมบอกว่ามาใบ้มาฟังความสนุกนะครับอย่างดีเจนุ้ยธนวัฒน์นะครับบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่รวมดาวเป็นอย่างมากเริ่มต้นคู่แรกก่อนครับแต้วคู่ของหนุ่มเบิ้ลแล้วก็หนุ่มนุ๊กธนดลใช่ไหมครับก็มีการแบบว่าทายกันจะเป็นใครก็ตอนนี้ได้ยินเสียงก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับสุดท้ายพอเปิดมาก็เป็นหญิงลีนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งคู่เก่งมากนะทายถูกไปแบบเต็มๆ
ใช่ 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 ทายถูกด้วยเก่งมาก
อ่าต่อด้วยคู่ที่สองนะครับไปปังกันต่อกับหนุ่มวินเมธวินนะครับคู่นี้ก็หนุ่มวินก็คือร้องเพลงเพอมากนะแล้วก็ได้ยินเสียงจากข้างหลังกำแพงเป็นผู้หญิงเราก็คิดว่าเป็นใครใช่ไหมพอเห็นเงาเราคิดว่าอ่ะจะเป็นคนโน้นคนนี้แต่พอเปิดกำแพงปุ๊บ หนุ่มวินก็บอกว่าหรือจะเป็นพี่มินพีชยาหรือเปล่าเอ
เออใช่จริง
อ
แต่เข้าใจนะว่าทำไมน้อง
เพราะเขาเคยร่วมงานกันใช่ไหม
ใช่ เล่นซีรีส์ด้วยกัน แล้วแบบตอนที่กล้องถ่ายให้เห็นแบบช่วงล่างจนถึงใช่
อ่าให้เห็นทั้งหมด
คือเห็นแค่ประมาณช่วงนี้ใช่ไหม
ก็หุ่นครับ
คล้ายกัน
ไปคล้ายกันแล้วก็ร่วมแบบว่าร่วมแสดงกับซีรีส์มาด้วยก็คิดว่าเป็นมินพีชยานะครับแต่สุดท้ายนะครับทายผิดเพราะเปิดมาก็เป็นสาวมิ้นท์ชาลิดานะครับที่เธอก็ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งสาวนะครับที่แบบว่าปิดท้ายรายการก็คือสาวเอลลี่นะที่บอกเลยว่าเธอคนนี้นะมากี่ครั้งก็ตอบถูกตลอดและครั้งนี้นะครับแค่ได้ยินเสียงปุ๊บก็น้องก็บอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นใครเพราะว่ายังทายกันไม่ถูกแต่ว่าโชค่ดีที่บอกว่ามีการแบบว่าใบ้เกิดขึ้นว่ามีเป็นคนภูมิอ้าวแล้วก็เป็น
อืม ใช่ เออ ใชๆน้องยังนึกไม่ออก ภูมิ เออ ชัดมากอันเนี้ย
มีแบบว่าเคนธีรเดชด้วยแล้วก็น้องก็บอกว่าเอาแบบว่ามาประจับแบบว่า
เออ จับ เออผสมกัน
ผสมกันก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่เคนภูมิภูมิสุดท้ายพอเปิดปุ๊บก็ทายถูกว่าเป็นพี่เคนภูมิภูมิจริงๆนะเพราะว่าสาวเอลลี่บอกว่าเธอก็ไม่ได้เจอกับหนุ่มเคนภูมิภูมินี่เป็นครั้งแรกนะครับส่วนหนุ่มเคนเนี่ยเขาก็ติดตามสาวเอลลี่นะแล้วก็บอกเลยว่าคู่นี้ก็ร้องเพลงมาก็เคมีเคใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับยังมีหนึ่งความเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อสาวเอลลี่นะ tag team ศิลปินนะครับอินเตอร์สุดฮอตนะครับอย่างพิงค์สเวตนะที่มาฝากเพลงใหม่แต่บอกเลยว่าปังมากนะเพราะมากนะครับแล้วก็แฟนๆก็กดไลค์ให้อย่างรัวๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลีลาที่ทุกคนรอคอยก็มีการแบบว่ารับส่งกันไงแล้วก็หนุ่มวินเขาก็มีการแบบว่าให้ทำอะไรก็ทำหมดเต้นก็เต้นนะครับโยนอะไรก็ทำได้หมดเรียกว่าน่ารักมากนะ
อืม อืม จริง จริง
แฟนคลับก็อยากให้มาบ่อยๆแล้วเราก็เห็นว่าอีกหนึ่งมุมของหนุ่มวินนะครับเลยว่า
อืม ใช่ค่ะ
ทั้งหล่อแล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและที่สำคัญร้องเพราะด้วย
ใช่คือแบบ จริง ก็คือเอ็นดูช็อตที่แบบว่าเขาโยนมาให้วิน แล้ววินก็ลุกขึ้นเต้นกับกับ
อ่า ใช
กับกับที่อะไรนะ
่
ที่อยู่ข้างหน้า
ที่จอหน้าจอ
เออ ใช่แล้วแบบ แล้ววินก็แบบว่า โอ๊ย ทำอะไรเนี่ย แบบเขิน เออ เรารู้สึกว่าชอบเวลาเห็นน้องไปออกรายการนี้ แล้วเราได้เห็นอีกมุมอีกตัวตนน้องจริงๆ
ใช
อย่างที่บ่อกว่าปกติเราจะรู้สึกว่า น้องแบบไปงานนู่นนี่นั่นก็จะมีความหล่อนู่นนี่นั่นแต่ว่าเอ้ยพอมันได้เห็นวินแบบเฮ้ยมาในโหมดหลุดๆบ้างเฮ้ยมันก็ดีนะเออ
อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรถึงจะทายผิดนะเดี๋ยวมาใหม่ อี พี หน้า เชื่อว่าต้องทายถูกอย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนที่หนุ่มวินเขาบอกว่าเห็นผู้จัดการอ่ะ
ใช่มาอีกได้
พี่มิ้นมาด้วยนะแต่ไม่คิดว่าจะมาเออเห็นแวบๆเออแต่สุดท้ายก็คือเปิดมาก็นี่ครับ
อืม เออ
สักเรื่องก็ได้นะคู่นี้
เออใช่เพราะเพราะเพราะว่ามินเป็นเป็นอิสระแล้วใช่ไหมพี่ต้น
ได้นะ ใช่ตอนนี้เป็นอิสระและสามารถร่วมงานกันได้นะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะเผื่อจะว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับส่วนคู่อื่นก็เชื่อว่าก็สมการรอคอยนะมีการทายผิดทายถูกไปบ้างแต่เชื่อว่าเอลลี่เนี่ยเธอเก่งจริงๆยอมรับครั้งที่แล้วก็เป็นแบบว่าพี่ไบร์ทก็ทายถูกไปแล้วนะแล้วก็มาเป็นหนุ่มเคนภูมิภูมิอีก
อืม อืม เก่งใช่ เออเดี๋ยวใช่รอบหน้าก็ถูกอีกนี่คือยังไม่มีสถิติที่แบบของตัวเองของน้องที่แบบว่าฉันยังตอบผิดยังไม่เจอ
มารอบหน้าเดี๋ยวถูกอีก เออ
เออเก่งมากเออ
แต่ว่ายังไงก็ติดตามกันได้กับรายการร้องข้ามกำแพงนะแล้วติดตามผลงานของทุกคนกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
Okay.